สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินอยู่ชิดติดคลอง 12 นะคะธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการตัดหญ้านะคะ ภายในแปลงแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 1 ไร่นะคะ ตารางวาละ 12,000 บาทค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ หากจะแบ่งซื้อก็ได้นะคะ แบ่งเป็นแปลงละ 200 ตารางวาค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขเช่นกันนะคะ อยู่ใกล้ถนนรังสิตนครนายกนะคะ อยู่ใกล้ปั๊มปตทนะคะ ใกล้ตลาดสระบัวนะคะ ถือว่าทำเลนี้เมื่อมาอยู่อาศัยจริงเนี่ย การใช้ชีวิตก็สะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจากการเดินทางก็อยู่ใกล้ถนนรังสิตนครนายกนะคะ อยู่ใกล้ตลาดใกล้วิทยาลัยเทคนิคธัญบุรีนะคะ ใกล้ตลาดต้นไม้คลอง 15 นะคะ ใกล้มสวองครักษ์นะคะ ใกล้ กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ เนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านริมน้ำศาลาริมน้ำสวยๆได้เลยค่ะ ท่านใดสนใจนัดชมที่ดินซื้อที่ดินติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ